บัตรคนจนเฮอีกแล้ว รอโอนเงินเข้า รับเงินสดส่งท้าย สวัสดีค่ะทุกคน กราบสวัสดีท่านผู้ชมกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนทุกท่าน ก็มาพบกันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลค่ะ ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ ก็มาแจ้งข่าวผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนบัตรเก่าทุกท่านนะคะ รายเก่าทุกท่านนะคะ ก็เตรียมเฮอีกแล้วนะคะ รับเงินสดส่งท้ายนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารในคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ ก่อนรับฟังข่าวสารนะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านอย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วนะคะ ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารที่ดีในครั้งต่อไปค่ะ และเพื่อไม่การเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาฟังข่าวสารนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ ซึ่งก่อนรับฟังข่าวสารนี้นะคะสำหรับเงินสดส่งท้ายของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ ก็แจ้งข่าวสารสำหรับผู้ลงทะเบียนโครงการสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันก่อนนะคะ กลุ่มนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่ลงทะเบียนกันเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนของท่านด้วยนะคะ ว่าลงทะเบียนผ่านหรือไม่เสร็จสมบูรณ์หรือยังนะคะ ซึ่งก็มีคนที่ยังลงทะเบียนไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ กลุ่มนี้นะคะก็จะแยกออกเป็นสองกลุ่มนะคะ กลุ่มที่ลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์นะคะ แบบคนโสดและกลุ่มที่ลงทะเบียนผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียนนะคะ แบบครอบครัวนั่นเองนะคะสำหรับแบบคนโสดนั้นนะคะ ก็ง่ายๆถ้าเกิดว่าลงทะเบียนไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ ก็ลงทะเบียนใหม่ได้เลยนะคะสำหรับใครที่ไปยื่นแบบฟอร์มนะคะ ที่หน่วยงานรับลงทะเบียนก็คือลงแบบครอบครัวนั่นเองนะคะ ก็สามารถไปยื่นแก้ไขได้นะคะ ที่ท่านยื่นแบบฟอร์มไว้นะคะ และก็ยื่นก่อนวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ในส่วนของการเช็คสถานะในรอบต่อไปนะคะ ก็จะเช็คในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ สามารถตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนของท่านได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังข่าวสารเงินส่งท้ายบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐพร้อมๆกันนะคะ ซึ่งรายการสุดท้ายส่งท้ายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นเป็นเงินสดสามารถกดใช้ได้ค่ะ เงินจะเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนให้ในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ ก็คือพรุ่งนี้นั่นเองรอรับเงินกันได้เลย แต่เงินในส่วนตรงนี้นะคะ เป็นเงินที่ไม่ได้รับทุกคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ ได้เฉพาะกลุ่มนะคะ ได้เป็นของผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่เป็นผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการที่ได้รับเบี้ยผู้พิการในทุกๆเดือนนั่นเองค่ะ กลุ่มนี้นะคะจะได้รับเงินเพิ่มอีก สองร้อย บาทนะคะ เป็นเงินเบี้ยผู้พิการเพิ่มเติมนั่นเองนะคะ ก็เตรียมรอรับเงินกันในวันพรุ่งนี้นะคะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นรายการสุดท้ายแล้วนะคะ จะได้รับกันในวันพรุ่งนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งก็รอรับเงินกันได้เลยนะคะ พ่อแม่พี่น้องผู้พิการทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ มาอัปเดตข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ใครมีคำถามเพิ่มเติมนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้ค่ะ ก็ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ